เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Thinkertle อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้กลับมากันในเกม Black Clover Mobile อีกแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยสเตลล่าโกพัทมีบริการเติมเงินเกม Black Clover Mobile และเกมมือถืออีกมากมายในราคาถูก เติมถูก เติมไว ไว้ใจสเตลล่าโกพัทสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อ add ไลน์เพื่อไปใช้บริการได้เลยนะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูใต้ description ได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมจะสอนเทคนิคการจัดทีมสีฟ้านะครับเพื่อไป auto run สีแดงสำหรับสูตรสายฟรีฉบับผมเลยนะครับผมนะฮะในการผ่าน dungeon พลังนะครับด่านที่ 15 นะครับแบบ auto ผ่านแบบชิวๆเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ dungeon พลังนะครับเป็น dungeon นะครับที่มีมอนนะครับเป็นธาตุสีแดงทุกตัวเลยนะครับดังนั้นการที่จะผ่าน dungeon แดงให้ได้ง่ายๆนะครับคุณจะต้องจัดทีมสีฟ้าทุกตัวนะครับเพื่อให้ได้เปรียบทุกทางได้ให้ได้เปรียบทุกตัวเลยนะครับหรือไม่คุณผู้ชมอาจจะมาดูตรงนี้ครับคลิกที่แนะนำนะฮะมันจะมีบอกอยู่เลยครับว่าเฉพาะใน dungeon พลังเท่านั้นศัตรูสายพลังจะปรากฏตัวขึ้นก็คือสายพลังจะเป็นสายสีแดงนั่นเองจริงๆมันจะมีทีมแนะนำบอกครับว่าควรเล่นตัวอะไรนะครับผมจริงๆถ้าคุณผู้ชมมีมาสนะครับก็สามารถเอามาสมาคู่กับโลตัสได้เลยเอามาสไปเป็นแทงได้ครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีมาสนะครับก็เอาโซนะครับมาใช้แทนก่อนได้เลยนะครับซึ่งผมก็ใช้โซเหมือนกันผมไม่มีมาสเหมือนกันนะครับส่วนตัว attacker นะครับเราจะใช้เป็นยามิฟ้านะครับใครที่ไม่มียามิฟ้าก็จะใช้เป็นโซลิโดนะครับตามที่ตัวเกมแนะนำได้เช่นกันเนาะส่วน healer นะครับ healer ถ้าอยากให้ auto ชิวๆเลยครับแบบไม่มีวันตายทั้งทีมแน่นอนก็เป็นชามี่นะครับแนะนำเป็นชามี่ SR ได้เลยครับเป็นตัวที่ heal ดีมากครับมีการยิงแล้วติดเบิ้ล heal หมู่ต่างหากนะครับผม debuffer นะครับผมก็จะแนะนำเป็นโลตัสเลยครับซึ่งโลตัสทุกคนน่าจะต้องเลือกมาแล้วนะครับใน 20 การันตีแรกนะครับโอเคเราไปดูสูตรการจัดตัวละครกันดีกว่าครับว่าต้องมีอะไรบ้างนะครับที่สำคัญสำคัญเนาะสำหรับตัวแรกเลยนะครับเป็นยามินะครับเป็นยามินะครับผมซึ่งยามินะครับคุณจะต้องดัน damage ครับให้ได้สูงที่สุดเลยนะครับคุณไม่ต้องสนใจว่า def มันจะเยอะขนาดไหนจะต้องเอาเลือดเยอะไหมนะครับคุณดัน damage ไปเลยครับส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ใส่เป็นเซต damage ครับซึ่ง skill ของยามินะครับมันผสมทั้ง ATK และ MATK ครับอย่างละครึ่งนะครับดังนั้นคุณใส่ได้เลยครับจะผสม ATK หรือว่าใส่ MATK ก็ได้ครับเอาเท่าที่ของที่คุณมีครับเอามาใส่ก่อนครับย้ำนะครับว่าต้องใส่เป็น ATK หรือ MATK เท่านั้นนะครับอย่าไปใส่เลือดหรือว่าเกราะเด็ดขาดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟันเบานะทุกคนครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแรกๆคุณผู้ชมอาจจะมีอุปกรณ์ไม่ได้ครบครันแน่นอนอยู่แล้วเนาะก็พยายามหาตัว damage มาใส่ก่อนนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับผมแนะนำให้ใส่ทุกชิ้นนะครับเป็นอุปกรณ์ damage ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับใส่มาเลยนะครับก็ถ้าอยากให้ครบเซตจริงๆนะครับมันสามารถจัดได้3เซตครับมันจะเป็น3เซตอย่างนี้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับแนะนำให้ใส่เป็นเซตดาบแดงก่อนดาบแดงธรรมดาก่อนก็ได้หรือว่าเป็นดาบแดงดาวก็ได้ครับเพราะว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีไปด้วยนะครับการที่คุณจะใส่ครบ3เซตนั้นได้คุณจะต้องใส่ไอ้นี่ครับใส่เซตยาวๆแบบนี้ครับ4ชิ้นนะครับแล้วก็ใส่เซตสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆ3ชิ้นครับมันจะได้เป็น3เซตพอดีนะครับแล้วก็มีชิ้นหนึ่งที่เป็นเซตเปล่านะครับจะเลือกอะไรมาใส่แทนก็ได้ครับที่สำคัญเลยครับยามิต้องหา damage ใส่ทุกชิ้นก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เรื่อง skill ของยามินะครับแนะนำนะครับให้อัพเป็น skill 2นะครับ skill 2กับ skill 3ก่อนนะครับ skill 1ยังไม่ต้องอัพก็ได้เนาะนะเพราะส่วนใหญ่เราจะใช้ skill 2 skill 3ครับจะอัพเป็น skill 2นำนะครับ3ตามมานะฮะก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกอัพเลยนะครับผมแล้วแต่ทรัพยากรของผู้ชมเลยนะครับอัพมาเลยส่วนหน้า skill นะครับถ้าใครไม่มีหน้า skill ของเจ้าตัวยามินะครับสามารถเอาอันนี้มาใช้ได้ก่อนเลยครับลมหายใจแห่งความมืดนะครับไอ้ลมหายใจแห่งความมืดนี่หายังไงมันให้มากับแอตตาต้นเกมเลยครับเอามาใช้แทนก่อนได้เลยฮะ เอามาใช้แทนก่อนนะครับ โอเคครับแล้วก็จำเป็นจะต้องนะครับอัพเลเวลนะครับแล้วก็เลื่อนระดับให้อยู่ในระดับ LR นะครับผมเวล 80 ขึ้นไปซึ่งยามิผมแนะนำให้ดันสัก 90 นะครับจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยครับมาครับเรามาถึงตัวต่อไปกันครับตัวต่อไปนะครับเป็นตัวโลตัสนะครับเป็นตัว debuffer นะครับที่ต้องเอามาใช้ในทีมสีฟ้านะครับเพื่อตะลุยผ่านดันสีแดงเนาะหลักๆเลยนะครับ debuffer หรือว่าโลตัสนะครับเราจะเน้นไปที่ skill 1นะครับเราจะเน้นที่ skill 1กับ skill พิเศษนะครับเพราะว่าเราจะเน้นทำให้ศัตรูนะครับลดความเร็วเรื่อยๆนะครับทีมเราจะได้ตีเร็วกว่าชาวบ้านเขานะครับจะได้ตีบ่อยๆกว่าเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะ spam skill 1อยู่แล้วเนื่องจากถ้าเราใช้ ulti ไปแล้วอะเราจะไม่ใช้ skill 2เลยครับเวลา set auto ผมใช้ skill 1อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ส่วนหน้า skill ของโลตัสนะครับสามารถใส่ได้หลายแบบนะครับถ้าใครอยากจะเน้นลดความเร็วนะครับก็ใส่เป็นการ์ด skill นี้ก็ได้ครับถ้าไม่มีการ์ด skill ของตัวมันเองนะย้ำนะถ้ามีการ์ด skill ของตัวมันเองใส่ของตัวมันเองครับซึ่งผมไม่มีผมจะใช้เป็นการ์ดนี้ครับนี่เจ้าตัวน้ำแข็งเลยครับการ์ดระดับ R นะครับความสามารถของมันนะครับเป็น passive ของมันก็คือมีโอกาส 32% นะครับจะให้ผม debuff นะครับลดความเร็วนะครับผมถ้าเรานะครับตีติดคีนะครับถ้าเราตีติดคีปุ๊บมันจะมีโอกาส 32% นะครับจะลดความเร็วนะครับ 5% นั่นเองนะฮะ ก็ถ้าใครไม่มีอันนี้อีกนะครับก็สามารถหาพลังโจมตีเวทมาใส่ได้ครับขวดกะโหลกก็ได้นะครับแต่ว่าจะใช้เป็นหนังสือโบราณก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มความเสียหายเนาะเราไปที่ stat นะครับ stat ของเจ้าโลตัสนะครับเจ้าโลตัสนะครับผู้ชมครับถ้าใครอยากให้มันตีไวๆครับมันจะได้ debuff ไวๆก็สามารถหาเซตความเร็วมาใส่ได้ครับคุณผู้ชมครับซึ่งเซตความเร็วจะเป็นอย่างนี้ครับจะเป็นรูปสีเหลืองครับมีดาวครับซึ่งเซตนี้สามารถใส่ให้ครบเซตได้เลยฮะทุกเซตนะครับทุกชิ้นนะครับซ้ายบนขวาบนนะครับจะเป็นด้านของการโจมตีครับ stat การโจมตีนะส่วนซ้ายล่างจะเป็นเพิ่ม def ขวาล่างจะเป็นเพิ่มเลือดนะครับดังนั้นไอ้พวกตัวโจมตีทั้งหลายอ่ะส่วนใหญ่เราจะใส่แค่ซ้ายบนขวาบนของทุกเซตนะครับเอามาผสมกันนะครับแล้วมันจะได้เป็นคู่เอฟเฟกต์เนาะนะครับแต่ว่าเจ้าตัวโลตัสคุณสามารถใส่นะครับอุปกรณ์ที่เพิ่มความเร็วนะครับเซตความเร็วแบบนี้4ชิ้นไปเลยได้ครับใส่ไปเลยได้ครับเพราะว่าโลตัสส่วนใหญ่เราจะใช้ debuff ลดความเร็วอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับส่วนใครที่จะเน้น damage เราก็สามารถใส่ซ้ายบนขวาบนได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าอยากเน้นความเร็วก็ใส่เป็นเซตได้เช่นกันนะครับจริงๆโลตัสสามารถใส่เป็น damage ล้วนก่อนได้นะครับเพราะว่าโลตัสมันเป็นตัวที่ skill damage ออกทั้ง ATK และ MATK นะครับสามารถใส่ผสมกันได้เลยครับผู้ชมครับและก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมอัพขั้นให้เป็นระดับ LR และมีเลเวล 80 บวกขึ้นไปนะครับผมโอเคนี่จบสำหรับสาย debuffer แล้วนะครับผมต่อไปเป็น soul นะครับนี่เลย โซนี่คือตัวสำคัญเลยนะครับเป็น key หลักนะครับในการผ่านนะครับ dungeon ที่ 15 ดันพลังนั่นเองนะครับ key สำคัญคือตัวแท้งและตัว heal เลยครับผมใครที่ไม่มีมาสก็สามารถใช้โซได้ครับใครที่มีมาร์ทก็ใช้มาร์ทได้เช่นกันนะครับผมโอเคสำหรับโซนะครับผมให้เน้นนะครับใส่อุปกรณ์เป็น defense นะครับต้องใส่ defense เท่านั้นนะครับผมต้องใส่เป็นอุปกรณ์ defense เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับมีใส่ไปเลยโบะ ทุกชิ้นจะเป็น defense หมดนะครับสำหรับโซนะย้ำนะครับเป็น defense หมดเลยนะครับเพื่อที่จะดัน defense นะครับให้เกิน 9,000 บวกครับถ้าอยากให้ยืนชิวก็สักหมื่นบวกจะยืนชิวมากเลยนะครับสัก 9,000 บวกนะครับแต่ว่ามันมีความสอดคล้องกันอยู่นะครับคือถ้าคุณดัน defense ได้แบบอุ้ยดันสุดแล้วได้ประมาณ 8-9,000 จริงๆอ่ะดันไม่ได้แล้วนะครับคุณจะต้องทำให้ชามี่ยิงแรงๆครับเพื่อให้ฮิวแรงๆให้ทันกับโซที่จะกำลังจะตายนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าคุณดัน def เกิน 9,000 มาถึงหมื่นได้ก็รู้สึกแทงสบายขึ้นนะครับโอเคครับมาถึง skill ของโซนะครับ skill ของโซไม่จำเป็นต้องอัพอะไรเลยนะครับเอาไว้ที่ skill หนึ่งแบบนั้นแหละแต่ว่าส่วนสำคัญของโซเลยนะครับถ้ามีหน้า skill ของโซนะครับคุณผู้ชมให้ใส่ไปเลยครับซึ่งหน้า skill ของโซเป็นตัว god เลยนะครับที่ทำให้โซแทงได้ถึกขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าโซใส่หน้า skill ของตัวมันเองนะครับจะให้ผลเสริมกำลังเลเวล2เป็นเวลา2 turn ซึ่งเสริมกำลังนะครับความสามารถของเสริมกำลังคือลดความเสียหายนะครับจากศัตรูที่โจมตี 29% นะครับผมเหมือน ulti ของมาร์ทเลยครับเหมือนเป็นมาร์ทย่อยๆเลยครับผมแล้วก็ skill นี้มันยั่วยุศัตรูมาอยู่แล้วถูกปะ ดังนั้นไอ้ศัตรูที่มาตีเราอะมันก็ตีเราเข้าน้อยด้วยแล้วประเด็นคือ damage มันโดนลดด้วยครับโอ้โหไอตัวนั้นนี่คือตีโซไม่เข้าแน่นอนครับ1ตัวครับตัวอื่นก็ตีไม่เข้าเพราะติดเสริมกำลังครับแต่ไอตัวที่โดนยั่วยุนี่คือมันโดนลดพลังโจมตีไปด้วยนะครับแล้วก็ passive ของหน้า skill นี้นะครับมีโอกาส 20% อีกที่จะให้ผล debuff ลดพลังโจมตีอีกสำหรับตัวที่มาตีโซอ่ะสมมุติว่ามอนมาตีเราปุ๊บอ้าวมีโอกาส 20% ที่จะลด damage มันอีกโอ้โหสบายเลยครับถ้ามีหน้า skill ของมันเองนะครับแล้วถ้าใครไม่มีหน้า skill ของตัวมันเองสามารถใช้อันนี้ไปก่อนได้ครับนี่เลยครับเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตนะครับก็จะถูกฮิวแรงขึ้น 10% ครับจะให้ตัวฮิวมันแรงขึ้นนั่นเองนะฮะจะได้ไม่ตายไวนั่นเองนะครับแล้วก็พยายามนะครับทำให้เป็นระดับ LR สัก 80 ครับจะแทงได้ดีมากครับต่อไปครับเป็นตัวฮิวครับเราจะใช้เป็นชามี่นะครับผมสำหรับคนไม่มีตัวอื่นนะเราจะปั้นชามี่นะครับย้ำเลยครับชามี่ห้ามใส่ ATK เด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าการโจมตีของมันอะหรือว่าการฮิวของมันอะจะไปคูณกับพลังโจมตีเวทนะครับดังนั้นทัมมี่นะครับเซตทุกชิ้นเนี่ยที่มาใส่นะครับก็จะต้องเน้นไปที่ MATK อย่างเดียวเลยครับเราจะดัน MATK ให้สูงที่สุดครับยิ่ง MATK สูงมันจะยิ่งฮิวแรงมากครับแล้วชามี่นะครับผมสิ่งที่สำคัญเลยครับคุณควรที่จะอัพ skill 1นะครับให้สูงๆไปเลยฮะ skill 1สักขั้น3ขั้น4ครับมันจะได้ฮิวแรงมากๆเลยฮะทุกคนมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการฮิวขั้นละ 8.5% เลยนะครับซึ่งเยอะมากๆเลยนะผู้ชมครับแต่ว่าทำไมผมถึงให้ทุกคนใส่เป็น MATK ล้วนนะครับถึงแม้ว่า damage มันจะออกเป็น ATK ผสมกับ MATK ก็เถอะเพราะว่าเวลามันฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับมันจะใช้พลังโจมตีเวทเท่านั้นนะครับในการฟื้นฟูนะครับเลือดให้เพื่อนนะครับดังนั้นเราจะต้องอัดไปที่ MATK นะครับเพื่อให้การ heal ของมันสูงที่สุดนะครับสำหรับชามี่นะอย่าลืมเน้นไว้ที่ MATK นะครับแล้วก็เน้นอัพ skill 1นะครับและก็หน้า skill นะครับแนะนำให้ใส่เป็น Sister Lily ก็ได้ครับแต่ว่า Sister Lily นี่ต้องอัพดาวสูงหน่อยนะครับแล้วก็ใครที่เป็นเทเรเซียอย่างนี้นะครับแล้วมันฟื้นฟูพลังชีวิตสูงกว่านะถ้าอัพขั้นนะครับซึ่งผมเพิ่งได้ไงผมก็เลยยังไม่ได้ใช้สมมุติถ้ามีเทเรเซียนะครับแล้วเสริมแกร่งไปปุ๊บอัพขั้นไปปุ๊บ พออัพขั้นของเทเรเซียไปปุ๊บมันจะเป็น 8.6 ถูกไหม 8.6 สุดท้ายมันก็น้อยกว่า Sister Lily ซึ่งบวก 9% นะครับทำให้ฮิวแรงขึ้น 9% ผมก็เลือกที่จะใช้ Sister Lily ไปก่อนนะครับก็เอามาใส่ได้ครับแล้วก็แนะนำให้ปั้นเป็นระดับ LR เหมือนกันครับสัก 80 ก็กำลังดีครับถ้าอยากให้ยืน auto แบบชิวๆนะครับโอเคตอนนี้เราก็จัดทีมกันครบแล้วนะครับผู้ชมครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะทีมก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับก็ให้โซยืนแฮงนะครับยามินะครับเป็นตัว damage นะครับ debuffer เป็นโลตัสแล้วก็ตัว heal เป็นชามี่นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการจัด skill auto นะครับว่าต้องใช้ skill ยังไงนะฮะโอเคครับมาที่ด่านอุปกรณ์นะครับเวลาเราจัด auto นะครับผมจะจัดแบบนี้ครับตั้ง skill ล่วงหน้านะครับผู้ชมครับสำหรับโซนะครับผมจะใช้เป็น skill 2ก่อนนะครับแล้วค่อยใช้ skill พิเศษนะครับเพราะว่า skill 2ของโซนะครับที่มีการ์ด skill ของมันติดตัวนะครับจะทำให้ยั่วยุชาวบ้านเขาลดพลังโจมตีชาวบ้านเขานะครับและเสริมแกร่งตัวเราเองนะครับดังนั้นเราเสริมแกร่งด้วยมี passive ใครที่ตีเรามีโอกาสลด damage ด้วยครับต้องใช้ skill 2ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยใช้ skill พิเศษซึ่งจะไปลดพลังเวทใครก็แล้วแต่มันเลยนะครับส่วนโลตัสนะครับเราจะใช้เป็น ulti กับ skill 1เท่านั้นครับใครที่ใส่เป็นเซตความเร็วมันก็จะ spam skill 1รัวๆหน่อยไอ้พวกนั้นก็จะยิ่งลดความเร็วไปเรื่อยๆอันนี้ลดความเร็วไปเรื่อยๆไอ้นี่ก็โดนลด damage ไปเรื่อยๆโอ้โหชิลกว่าเดิมอีกนะครับผู้ชมครับส่วนยามินะครับตัวที่3เราจะใช้เป็น ulti ก่อนนะครับแล้วค่อยใช้ skill 2เนื่องจากว่า เมื่อใช้ ulti แล้วนะครับ SP มันจะหมดนะครับดังนั้นพอ SP หมดแล้วมันฟัน skill 1มันจะไม่ได้ buff เพิ่ม damage 30% นะครับเพราะว่า skill 1มันจะ buff เพิ่ม damage ก็ต่อเมื่อมันมี SP 4 หรือมากกว่าเท่านั้นนะครับดังนั้นเมื่อฟัน ulti แล้วผมจะแนะนำให้ฟัน skill 2เพื่อเพิ่ม SP ก่อนนะครับเพื่อเร่ง SP ก่อนมันจะได้ฟัน skill 1แรงๆหน่อยนะครับผู้ชมครับต่อไปเป็นชามี่นะครับสำหรับ skill auto ของชามี่ผมแนะนำนะครับไม่ต้องเปิดอะไรเลยครับไม่ต้องเปิดอะไรเลยแต่ว่าต้องติ๊กเป็นใช้ skill ตามลำดับนะให้มันใช้ skill 1รัวๆไปเลยครับซึ่ง skill ของชามี่นะครับ skill 1นะครับมีโอกาสยิงติดเบิ้ลนะครับถ้ามันยิงติดเบิ้ลนะครับมันก็จะมีโอกาสฮิวหมู่นั่นเองนะครับไม่มีวันตายเลยครับเลือดไม่มีวันลดเลยอีกต่างหากนะครับคุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลอง auto ให้ทุกคนดูกันนะครับว่ามันจะรอดจริงหรือเปล่านะครับผมจะใส่เป็นคูณ1นะครับมันจะเปิดด้วย ulti นะครับของโลตัสนะครับซึ่งทำให้ชาวบ้านเขาหมดสภาพแล้วก็ลดความเร็วด้วยนะครับตามด้วย skill ของยามิครับปาดไปหนึ่งทีและต่อไปครับโซจะยั่วยุนะครับแล้วก็เพิ่มเสริมกำลังครับปั๊บไอ้เหี้ยโดนล้าง buff โดนไอ้หมอนี่ล้าง buff ไม่เป็นไรและทีนี้ยิงเบิ้ลโอ้โหยิงเบิ้ลฮิว 2,500 กับ 7,000 ครับผู้ชมครับ เลือดไม่มีวันลดแน่นอนครับโอเคยามิปาดไปอันนี้ auto นะผมไม่ได้คลิกอะไรเลยนะ ปึ๊บโอเคครับโซลดพลังโจมตีเวทของเจ้าหมอนี่ครับ แล้วอย่าโอ้โหฮิวหมูอีกแล้วเห็นไหมฮิวหมูเด้งทีละ 7,200 นะครับแล้วก็ฮิวเดี่ยวเด้ง 25,000 ครับผู้ชมครับบอกเลยว่าอมตะแน่นอนครับ คือถ้าใครใช้ชามี่นะครับในดันนี้ผมบอกเลยสบายครับ auto สบายมากเลยดังนั้นถ้าใครมีชามี่ก็แนะนำให้ปั้นชามี่ก่อนเลยนะครับโอเค wave ที่2ครับเปิดมาเหมือนเดิมครับผม set ulti กับ skill 1ไว้ นะครับถ้า ulti ไม่มีให้มัน spam skill 1ครับยามิ ulti มาก็สับไปเลยครับผู้ชมครับโชว์โอเค โอเคครับ โซก็เสริมกำลังเหมือนเดิมครับปั๊บโดนล้างปั๊บอีกเหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราถึกอยู่แล้วนะครับ โบโอเคสมมุติตอนนี้โซเลือด เหลือเกือบครึ่งหลอดนะเห็นไหมชามี่ยิงฮิวทีเดียวเลือดเต็มเลยครับ เลือดเต็มเลยครับเอาง่ายๆเลยครับแทงต้องแทงให้อยู่ครับฮิวต้องฮิวให้ทันแทงครับจะเป็นอะไรที่ auto สบายมากเลยครับปึ๊บโอเค กำลังชิวๆอยู่ตอนนี้ สามารถปล่อยสบายได้เลยฮะตอนนี้โอเคแล้วจังหวะนี้ โอ้โหเนี่ยเป็นไงเลือดเต็มอีกแล้วครับชามี่ฮิวเลือดเต็มอีกแล้วครับ เลือดเต็มแบบตลอดเลยอ่ะดังนั้นชามี่นะจะต้องดันพลังโจมตีเวทให้ได้สูงที่สุดนะครับมันจะได้ฮิวแรงๆนะคุณผู้ชม โอเคครับตอนนี้เราก็สามารถปล่อยชิวแล้วเพราะว่าตัวแท้งเราไม่ตายมันก็ชิวอะครับมันมีโอกาสตีตัวอื่นน้อยมากเลยครับส่วนใหญ่มันจะตีแต่ตัวแท้งก่อนนะครับนอกจากว่ามันตีตัวอื่นแล้วตัวไอตัวอื่นเนี่ยตัว debuffer ตัว damage เราอ่ะมันโดนทีเดียวตายอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับต้องดันของมันหน่อยให้มันแบบไม่โดนทีเดียวตายนะครับผม โอเค ฮิวหมูก็เอื้อเต็มครับทุกคนครับ โอเคครับโลตัสก็จัด skill ulti เลยครับและเหมือนจะโดนสับครับโอเคมันเป็น bot อะเนาะเรา set skill ไว้แบบนี้นะครับเลือดน้อยมันก็สับเหมือนกันครับโอเคมาถึง wave ที่3แล้วนะครับผู้ชมครับ wave ที่3เลือดผมยังไม่มีใครลดสักตัวเลยครับตอนนี้ โอ้โหโอเคสับไปยามิ แล้วก็ยั่วยุครับเพิ่มเสริมกำลัง เนี่ยแหละพอไม่โดนตัด buff มันจะแกร่งมากเลยครับมันจะแกร่งมากเลยเพราะว่าไอตัวนั้นมี skill ล้าง buff ไงไอตัวผีกองกอยครับล้าง buff ไหมโบะโอเคไม่ติดนะ โอเคครับ ตอนนี้โซเลือดลดลงมานิดนึงแล้วนะครับก็โซที่ผมแนะนำก็จะปั้นให้ def เกิน 9,000 ขึ้นไปนะถึงจะได้แท้งแบบชิวๆนะครับแต่ว่า 9,000 ก็ยังพอแท้งแบบปลาล่ำปลาเหลืออยู่นะแต่ต้องฮิวให้ทันแค่นั้นเองครับโอเคตอนนี้โซใกล้ตายแล้ว ชามี่ยิงฮิวเลือดเต็มอีกแล้วครับเห็นปะพอมันติดเบิ้ลมันฮิว2ทีครับ ฮิวทีแรก 25,000 ฮิวทีที่2 7,000 กว่าครับรวมๆแล้วก็โอ้โห 30,000 บวกครับทุกคน โอเคครับ ตายเนี่ยฮิวหมู่โอ้โหเลือดเกือบเต็มอีกแล้ว ตอนนี้มอนมาตีเราดอกกันเท่าไหร่รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ 5-6,000 นะครับ5-6,000 ชามี่ฮิวดอกครับเป็นหมื่นอ่ะ 25,000 ยังไงก็ไม่มีทางตายครับผู้ชมครับ โอเคครับ อย่ามีสับไปหนึ่งทีโอเค ชิลเลยครับอย่างนี้ก็น่าจะชิลแล้วนะครับผู้ชมครับ สับโบะ โอ้ครึ่งหลอดแล้วโซยังไงโซครึ่งหลอดแล้วยิงไปติดเบิ้ลปุ๊บเลือดเต็ม เลือดเต็มอีกแล้วเต็มทั้งทีมอีกแล้ว นะครับนี่แหละเคล็ดในการผ่าน auto แบบชิวๆนะครับตัวแทงให้อยู่ตัวฮิวให้ทันแค่นั้นพอครับผู้ชมครับ จบไปนะครับกับการ auto dungeon 15นะครับดันแดงและผมได้สีม่วงด้วยเป็นไงก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ setting ทั้งหลายนะครับในการ auto ดัน15แบบชิวๆนะครับผู้ชมครับก็ผู้ชมถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ใครที่ชอบใจนะครับผมก็นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ